เราอยากได้เมนูที่ช่วยลดสำลักให้กับผู้มีภาวะการเคี้ยวกลืน
เมนูในใจที่แนะนำคนไข้หลาย ๆ คนเลย ถ้าเตรียมอาหารทานเองได้ แนะนำไข่ตุ๋นเป็นอะไรที่ง่ายมาก
อืม
ๆ ไข่ตุ๋นเป็นแหล่งของโปรตีนอยู่แล้วนะคะ มีไขมันเป็นองค์ประกอบในไข่ตุ๋นแล้วก็เนื้อสัมผัสเขาปลอดภัย คนไข้หลาย ๆ คนเดินเข้ามาถามค่ะว่า เอออาจารย์ไข่ตุ๋นมันมีทั้งไข่ตุ๋นแบบไทย ๆ ที่แบบว่าฟูๆแข็ง
อืม อืม
ๆ มีไข่ตุ๋นเกาหลีที่แบบว่าข้างหน้าเป็นซอสหรือว่าแบบนุ่มฟูขึ้นมา กับไข่ตุ๋นญี่ปุ่นที่นิ่มๆ ตักเข้าไปปุ๊บเนื้อเละเลย แนะนำเป็นไข่ตุ๋นญี่ปุ่นนะคะ นึ่งด้วยไฟอ่อนๆ แล้วก็นึ่งในระยะเวลานานๆ ก็จะทำให้เนื้อไข่ตุ๋นเนี่ยนิ่มลงได้ เวลาเข้าปากแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ ก็ใช้ลิ้นดุนๆ แล้วก็กลืนลงไปได้เลย อันนี้ก็จะปลอดภัย เป็นเมนูท็อปฮิตที่แนะนำคนไข้ กับอีกเมนูหนึ่งคือถ้าสมมติซื้อมาจากข้างนอก อาจารย์ชอบแนะนำเป็นเต้าหวย เต้าหวยน้ำขิงทานได้แต่ถ้าบางคนที่บอกว่ามีภาวะกลืนลำบากขั้นรุนแรง
อืม
เติมน้ำขิงแค่เพียงนิดเดียว แต่ให้ทานเนื้อเต้าหวยเยอะๆ เพราะว่าเนื้อเต้าหวยเองเนี่ยเขาก็จะทำมาจากโปรตีนถั่ว ก็จะได้โปรตีนเข้าไปด้วย
แล้วถ้าเติมไฟเบอร์อะครับอาจารย์
ถ้าเติมไฟเบอร์อาจจะเป็นซุปผักนะคะซุปผักหรือว่าเป็นสมูทตี้ผัก
อืม
แนะนำให้ญาติคนไข้ช่วยปั่นสมูทตี้ อย่างอันที่ท็อปฮิตที่สุดคือผลไม้บวกกับโยเกิร์ต ถ้าจะให้ดีกว่านั้นผลไม้บวกกับกรีกโยเกิร์ต
อืม
เพราะว่าเวลาเราปั่นมะม่วงกับโยเกิร์ต หนึ่งได้รสชาติ สองได้พรีไบโอติกโปรไบโอติก สามได้โปรตีน เพราะฉะนั้นเป็นแหล่งอันนึงที่เป็นอาหารค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่จะให้กับคนไข้ แล้วเนื้อของสมูทตี้เนี่ยค่ะ ถ้าเราสังเกตจะคล้ายๆกับตัวซุปข้น คือมันแบบมีความหนืดในตัวเองค่อยๆไหลในตัวเอง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยกับคนไข้ได้
Take Care Plus ดูแลกันและกัน